สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจอย ศิริลักษณ์ขึ้นแทนว่าที่ด็อกเตอร์ป้ายแดงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถและมุมานะพยายามจนสำเร็จเลยทีเดียวสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังจอย ศิริลักษณ์ ผ่องโชคหลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมและสังคมคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาลัยมหิดลจ่อขึ้นแทนว่าที่ด็อกเตอร์ป้ายแดงอีกคนของวงการบันเทิงทั้งนี้สาวจอยเตรียมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ โดยก่อนที่จะถึงวันจริงเจ้าตัวได้โพสต์ IG เก็บภาพบรรยากาศอันแสนสดใสในวันซ้อมใหญ่มาฝากกัน ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีร่วมกับดาราสาวเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ